แน่ ชอบเร่งเครื่องของเราอ่ะ
สับไฟแดงปะล่ะ
เดี๋ยวก่อนน้อง ขับขี่แบบนี้มันไม่ปลอดภัยนะ
โหพี่วาเลนติโนโรซี่ไม่เคยดู Fast and Serious เหรอ
เขามีแต่ Fast and Furious เพื่อน
เออเออนั่นแหละเหมือนเหมือนกัน
นี่น้องเห็นเป็นเรื่องตลกเหรอ เรื่องนี้ซีเรียสนะ ถ้าไม่เชื่อนั่นดูนู่น เฮ้ย ลองคิดดูดีๆ สำหรับพ่อแม่น้องๆ ชีวิตของพวกเรามีค่ามากแค่ไหน ถ้ายังขับขี่แบบนี้ ก็เหมือนฆ่าพวกเขาทั้งเป็น เรื่องนี้ซีเรียสจำไว้ ความเร็วต้องใช้ในสนามแข่งเท่านั้น
เพราะที่สนามแข่งมีเจ้าหน้าที่และทีมงานที่เชี่ยวชาญคอยดูแล รวมถึงอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ เพื่อความปลอดภัยสำหรับนักแข่งโดยเฉพาะ
ถ้าคิดจะบิดต้องบิดในสนามแข่งครับผม
ครับผม
ด้วยความปรารถนาดีจาก